Cyber City AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ มาตรฐานใหม่ Ultra High Speed Internet 7-100 เมกจาก True Online
สวัสดีครับ ฝากแนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็บริษัทชื่อบริษัท Spot On Interactive นะคะ ซึ่งบริษัทเนี่ยหลักๆ คือทำระบบ Multi Touch ซึ่งระบบ Multi Touch เนี่ยก็คือจะรองรับหลายสัมผัส
ผมเห็นในเมืองไทยตอนนี้นะครับมีคนสนใจ Multi Touch เยอะ ไม่ทราบว่าที่ทำเนี่ยนะฮะทำฮาร์ดแวร์อย่างเดียวหรือทำซอฟต์แวร์อย่างเดียว หรือหมดเลยทั้งสองอย่างฮะ
ค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าความถนัดของบริษัทเราเนี่ยคือการผลิตซอฟต์แวร์ของตัวเอง แล้วก็เนื่องจากเราสามารถเขียนซอฟต์แวร์ระบบ Multi Touch ของตัวเองได้เนี่ยทำให้เราสามารถ customize สินค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ส่วนเรื่องฮาร์ดแวร์เนี่ยเรานำเข้าเทคโนโลยีตัวเนี้ยจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีฮาร์ดแวร์ที่รองรับสินค้าได้ขนาดนั้น ดังนั้นเราก็เลยต้องนำเข้ามาแล้วก็ provide ฮาร์ดแวร์ด้วยค่ะ
อย่างตัวนี้นี่ Multi Touch รองรับได้ทั้งหมดกี่จุดฮะ
ตัวที่เอามาโชว์เนี่ยจะ 6 จุดค่ะ แต่ว่ามากที่สุดที่ระบบรองรับได้เนี่ยคือ 32 จุดค่ะ พอดีตัวนี้เนี่ยเป็นลูกค้าของเราค่ะ เขาจะเอาสินค้าตัวนี้ไปโชว์ในงาน trade show ค่ะ ก็เลยจะสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าได้ แล้วก็จริงๆจะมีรองรับระบบสั่งซื้อสินค้าได้ด้วย
และยังมีซอฟต์แวร์ตัวอื่นที่น่าสนใจไหมฮะ
ค่ะ ก็จริงๆ บริษัทเราทำเกมได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งเกมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยค่ะก็คือจะเล่นพร้อมกัน 4 คน เป็นการพยายามหาแมลงเนี่ยแล้วทุกคนก็จะแข่งกัน แล้วก็จะมีใบไม้เนี่ยโผล่ออกมาแกล้งเพื่อนได้ค่ะ เอาใบไม้เนี่ยโยนไปที่อื่น แล้วก็เอาตัวบั๊กเนี่ยเข้ามาในช่องของเราแข่งกัน
โอ้น่ารักมากฮะอย่างตัวนี้เนี่ยใช้เวลาพัฒนานานเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นเกมเนี่ยค่ะก็จะประมาณ 3 อาทิตย์ขึ้นไป แต่ว่าถ้าตัวง่ายๆที่แค่ใส่กราฟิกลงไปแล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ
มางานนี้นี่ได้รับ feedback เป็นยังไงฮะ
ก็ดีค่ะ ก็มีคนสนใจถามว่าเทคโนโลยีนี้คืออะไร แล้วก็เอาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามา support ได้อีกบ้าง ตัวนี้นอกจากจะเอามาทำเป็นเกมหรือใช้ในงาน trade show ได้แล้วเนี่ย เราเอาไปใช้ในด้านการศึกษาก็ได้ด้วย
โอเคขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้นะครับผมขอนำเสนอเรื่องราวของ Augmented Reality Technologies นะครับผมซึ่งผมเรียกว่าสร้างความประทับใจและสามารถนำไปพัฒนาต่อได้ ก็คือการใช้นวัตกรรมต่างๆ นั้นมาปฏิสัมพันธ์แบบ Interactive กับจออย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมโดยผมจะทำการสาธิตนะครับ อันนี้เป็นของบริษัท eSpirit นะครับซึ่งในวันนี้เขาก็นำนวัตกรรม Augmented Reality มาให้ได้ชมว่าโปสการ์ดธรรมดาธรรมดาแบบนี้นั้นสามารถกลายเป็นอะไรได้บ้าง จากการ์ดนี้นะครับเราก็จะมาสู่กล้องจะมีกล้องอยู่ด้านหน้าผมอันหนึ่งแล้วก็เราก็มองไปที่จอข้างบน การ์ดนี้เป็นการ์ดปกติธรรมดาทั่วไป แต่ว่าด้านหลังนะครับจะมีลักษณะของโค้ดชนิดนึงนะครับ เมื่อผมคลิกมา นะฮะผมดูให้ดูก่อนนะฮะพอผมพลิกขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีโฆษณาปรากฏขึ้นมาทันที แล้วจะตามผมไปทุกๆจุดนะฮะที่ผม ส่ายไปนะฮะเห็นตัวอักษรตรงมือผมไหมฮะ อันนี้จะทำลักษณะในการเปลี่ยนเพจ เห็นไหมฮะทางด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะซ้ายมือก็จะมี ถ้าผมเปลี่ยนใส่กับลูกศรมันก็จะเปลี่ยนได้ลองแตะเข้าไปอีกทีหนึ่งเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง ลองแตะเข้าไปอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือลักษณะของการพลิกโปสการ์ดดังกล่าวนี้ให้เปลี่ยนองศา ทุกครั้งที่เปลี่ยนองศานะครับโฆษณาก็จะเปลี่ยนตามด้วย โดยที่คุณสมบัติของแต่ละมุมนั้นจะแตกต่างกันไป อย่างเช่นตัวนี้ จะกลายเป็น วิดีโอเลยครับ วิดีโอเคลื่อนที่ครับ เหมือนเล่นกลครับ พอกลับด้าน ก็จะกลายเป็นโฆษณาตามปกติ ลองจินตนาการว่าเราใช้เว็บแคมนะฮะแล้วก็มีภาพยนตร์โฆษณาที่จะเกิดขึ้นจากโปสการ์ดที่เราอาจจะฉีกมาจาก magazine ใช่ไหมครับ ซึ่งจะต้องใช้ลักษณะเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งจัดว่า เท่ดีฮะ ถ้าเราเอามือปิดกล้องปุ๊บนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ้าวหายไปแล้ว หายไปไหนครับ <laughs> Digital Life ครับ Isuzu D-Max X Series The New Look สุดขีดกับชีวิต Style X ก่อนจากกันในวันนี้มีข่าวฝากถึงวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจไอทีกับกิจกรรมบอกรักแม่ทางไทยทีวี5ซึ่งจัดขึ้นเนื่องในวโรกาส 12 สิงหามหาราชินีนี้ โดยการร่วมส่งคลิปวิดีโอบอกรักแม่ ความยาวไม่เกิน 1 นาที มาที่ photocontest@tv5online.com แล้วก็เข้าไปร่วมคลิกไลค์ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ไทย TV5 หนึ่งคนนั้นจะไลค์ได้มากกว่า 1 คลิปนะครับ และคลิปที่ได้รับการคลิกมากที่สุด 3 อันดับ รับไปเลยที่พักตากอากาศ 3 วัน 2 คืนสำหรับพาคุณแม่และครอบครัวไปเที่ยว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.tv5.co.th ครับ เข้ามาคลิกกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของ Cyber City แล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน